การควบคุมคุณภาพน้ำของการประปาส่วนภูมิภาค เพื่อให้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาทุกแห่งในสังกัดการประปาส่วนภูมิภาคที่ผลิตหรือว่าจ้างเอกชนผลิตน้ำประปาที่สะอาดปลอดภัยเพื่อการอุปโภคและบริโภคตามเกณฑ์มาตรฐานน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาค ตามข้อแนะนำคุณภาพน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลกและยังคงคุณภาพจนถึงมาตรวัดน้ำของผู้ใช้น้ำอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาโดยครอบคลุมพื้นที่ให้บริการ 74 จังหวัดยกเว้นกรุงเทพมหานครสมุทรปราการและนนทบุรี การควบคุมคุณภาพน้ำต้องดำเนินการในทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ระบบน้ำดิบ ระบบผลิตและระบบจ่าย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคว่าน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคมีคุณภาพสูงและสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัยโดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมในกรรมวิธีผลิตสอดคล้องกับคุณภาพแหล่งน้ำในพื้นที่ต่างๆกันโดยการประปาส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการควบคุมคุณภาพน้ำในด้านต่างๆดังนี้ การควบคุมคุณภาพน้ำในระบบน้ำดิบ น้ำดิบเป็นวัตถุดิบที่สำคัญของการผลิตน้ำประปา การประปาส่วนภูมิภาคใช้น้ำดิบจาก2แหล่งได้แก่น้ำผิวดินประมาณ 93% น้ำบาดาลประมาณ 7% โดยเฉพาะแหล่งน้ำผิวดินนับวันจะมีคุณภาพด้อยลงเนื่องจากอาจได้รับการปนเปื้อนน้ำเสียจากชุมชนภาคเกษตรกรรมภาคอุตสาหกรรมและประสบปัญหาน้ำเน่าเสียสาหร่ายเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วน้ำทะเลหนุนในช่วงฤดูแล้งรวมถึงประสบปัญหาน้ำมีความขุ่นสูงผิดปกติในฤดูฝนหรือน้ำหลากหรือกรณีเกิดการพังทลายของดินเป็นต้น จึงมีความจำเป็นที่ต้องมีการเฝ้าระวังและตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำดิบเป็นประจำอย่างต่อเนื่องในภาวะปกติ และเพิ่มการเฝ้าระวังและการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำดิบให้มากขึ้นเพื่อให้คุณภาพน้ำดิบมีความเหมาะสมกับระบบผลิตน้ำประปา การควบคุมคุณภาพน้ำในระบบผลิตเพื่อเป็นการยืนยันว่าน้ำประปาที่ผลิตได้จากโรงกรองน้ำทุกแห่งมีคุณภาพน้ำตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา จึงต้องให้ความสำคัญกับการกำหนดจุดเก็บตัวอย่างน้ำเป็นตัวแทนของน้ำในกระบวนการผลิตในขั้นตอนต่างๆได้แก่น้ำดิบหลังเติมสารเคมีน้ำก่อนกรองน้ำหลังกรองและน้ำประปาเพื่อเฝ้าระวังและตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบผลิตรวมทั้งควบคุมคุณภาพน้ำในทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิต ต้องดำเนินงานตามคู่มือการปฏิบัติงานการบำรุงรักษาเครื่องมือและคุรุภัณฑ์ต่างๆอาทิ ทดสอบหาปริมาณและคำนวณการจ่ายสารเคมีที่เหมาะสมการเก็บตัวอย่างน้ำในระบบผลิตเพื่อตรวจวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาตามรายการดังนี้น้ำดิบตรวจวัดค่าความเป็นกรดด่างความขุ่นสีและกลิ่นและทำจาเทสเพื่อหาปริมาณสารเคมีที่เหมาะสมในการตกตะกอนน้ำประปา ภายในโรงกรองน้ำตรวจวัดค่าความเป็นกรดด่างต้องให้อยู่ในช่วง 6.5 ถึง 8.5 ค่าความขุ่นต้องไม่เกิน 5 NTU ค่าคลอรีนคงเหลือณโรงกรองน้ำประมาณ 0.8 ถึง 2.5 ppm โดยมีปริมาณที่ปลายท่อไม่ต่ำกว่า 0.2 ppm แบคทีเรียต้องไม่พบในกรณีที่มีสถานีจ่ายน้ำห่างไกลจากโรงกรองมากเกิน 10 กิโลเมตรควรติดตั้งสถานีจ่ายคลอรีนเพิ่ม สำหรับการประปาส่วนภูมิภาคสาขาที่จ้างเอกชนเป็นผู้ดำเนินการผลิตน้ำจะต้องตรวจวิเคราะห์น้ำประปาที่ได้รับณมาตรรับส่งตามสัญญาโดยตรวจวัดความเป็นกรดด่างค่าความขุ่น สีค่าคลอรีนคงเหลือหรือ residual chlorine แบคทีเรียต้องตรวจไม่พบหรือตามสัญญาที่กำหนดไว้ การควบคุมคุณภาพน้ำในระบบจ่ายเพื่อเป็นการยืนยันให้มั่นใจได้ว่าน้ำประปาที่สูบจ่ายไปยังจุดต่างๆจนถึงมาตรวัดน้ำของผู้ใช้น้ำมีคุณภาพได้ตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาจำเป็นต้องมีการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำในระบบจ่ายโดยจำนวนตัวอย่างที่ตรวจสอบควรจะครอบคลุมทั่วพื้นที่จ่ายน้ำเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำตรวจวิเคราะห์ตามรายการความถี่และเกณฑ์มาตรฐานของการประปาส่วนภูมิภาคการตรวจวิเคราะห์และรายงานผลคุณภาพน้ำเพื่อให้การตรวจวิเคราะห์เป็นไปในมาตรฐานเดียวกันทั้งการประปาส่วนภูมิภาคและมีความน่าเชื่อถือในคุณภาพน้ำประปา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจวิเคราะห์สามารถแบ่งได้3ระดับได้แก่ 1. ระดับการประปาส่วนภูมิภาคสาขา ณ งานผลิต 2. ระดับการประปาส่วนภูมิภาคเขต ณ งานควบคุมคุณภาพน้ำ 3. ระดับสำนักงานใหญ่ ณ กองควบคุมคุณภาพน้ำ แต่ละหน่วยงานมีหน้าที่รับผิดชอบแตกต่างกัน เริ่มตั้งแต่การเก็บและวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำของแต่ละระดับ จะมีความถี่และรายการวิเคราะห์ โดยการปฏิบัติงานให้ทำตามคู่มือการปฏิบัติงาน ทั้งการใช้งานและการบำรุงรักษาเครื่องมือนั้นๆ การรายงานผลในแต่ละระดับจะแตกต่างกันไปเช่นกัน กล่าวคือ ระดับการประปาส่วนภูมิภาคสาขา จะรายงานผลข้อมูลคุณภาพน้ำที่ตรวจวิเคราะห์ ผ่านรง5หรือ M5 และรายงานผลจาเทส ในแบบรายงานที่กำหนดไว้ ทั้งต้องบันทึกข้อมูล ผลการวิเคราะห์ ลงในแบบฟอร์มรายงาน โดยเก็บไว้ที่สาขา และส่งไปยังงานควบคุมคุณภาพน้ำในสังกัดการประปาส่วนภูมิภาคเขตนั้นๆ การรายงานผลในระดับการประปาส่วนภูมิภาคเขต และสำนักงานใหญ่ จะใช้ระบบสารสนเทศคุณภาพน้ำที่ลงบันทึกจากแต่ละห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ และส่งข้อมูล ผ่านโปรแกรมการจัดการข้อมูลคุณภาพน้ำเข้าสู่คลังข้อมูลกลาง ณ สำนักงานใหญ่ เพื่อนำไปออกรายงานสำหรับผู้บริหารต่อไป